ดูนี่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ออฟ วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
ไปยามเบ็ดนะครับ
ยามเบ็ดอะไร
เบ็ดกบครับ
โอเค แล้วใส่ไว้กี่หลัง ประมาณประมาณ
ประมาณ ยี่สิบหลังครับ
นี่ยี่สิบหลังที่ไหนสามสิบสี่สิบมั้ง
ไม่ถึงครับ
สามสิบนี่ครับ <laughs> ขี้เกียจใส่ครับ คนขี้เกียจครับ เตรียมเบ็ดไว้เป็นร้อยกระหลังครับใส่แค่นิดเดียวเหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนโยเยะครับ ในรถคันแรงครับ สปาร์คครับสปาร์ค หมาครับอย่าเห่าครับหมา เดี๋ยว ลองไฟสิครับ วันนี้ผมก็เป็น ไปเจอหมายในป่า ผมก็อยากลองไปใส่เบ็ดดู ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ก็ลองติดตามชมกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วย <laughs> เดี๋ยวคลิปปรากฏเดี๋ยวผมจะลง เพราะตอนนี้ฝนมันไม่ค่อยตกเลย ผมก็ ตกไม่ได้ เออไปได้แหละ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะ ตอนนี้ผมเห็นกบมันเยอะเดี๋ยวผมไปใส่กบก่อน ครับ เดี๋ยวติดตามครับ เดี๋ยวรออีกหนึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมไป ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่ม เดี๋ยวพยายามสามทุ่มนะครับ ครับ แค่นี้แหละครับ
แล้วแล้ว มา